รภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆคนและกันนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็อาจจะแปลกหูแปลกตากันไปนิดนึงนะครับผมที่เรามาเล่นกันในโหมดโดดร่มเนาะนานๆทีเล่นครับทุกคน ก็ส่วนมากเนี่ยจะเล่นแต่ สี่ วี สี่ นะ วันนี้ก็เลยเอา skin ตัวละครร่างแดงมา มันไม่ได้ skin ตัวละครหรอกมันเป็นเสื้อนะ เออเดี๋ยวเราจะลงกันที่หอนาฬิกาแล้วกันเนาะ ก็นั่นแหละครับทุกคน นานๆทีจะเล่นเนาะ ก็อย่าห่างหายกันไปนานนะครับ ช่วงนี้ก็พี่ก็กลับมาทำคลิปละ โอเคนี่แหละเดี๋ยวเราก็จะลงกันตรงบริเวณนี้แล้วกันเนาะ ก็อาจจะหิวหิวทุกคน ถ้าเกิดว่าอาจจะมีเสียงแบบว่าเสียงกินเสียงอะไรก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะ คือพี่เล่นไปด้วยแล้วก็กินข้าวกินข้าวไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนะทุกคนเออโอเคยิงตัวนี้ก่อนลงมาดีนักอืมแตกไปเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บศพก่อนต้องต้องเปิดถังก่อนนะให้มันระเบิดโอเคได้ละมาโอ้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไอ้หนูใช้ปืนชาร์จดีกว่ามั้งนี่ได้ปืนชาร์จมาละขออนุญาตแบบว่าเล่นเกมไปด้วยแล้วก็กินข้าวไปด้วยนะทุกคน <laughs> พอดีช่วงนี้หิวโอเคของไม่มีเลยอะ เอ็ม โฟร์ ไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ เอ็ม โฟร์ อือหือใช้ลูกซองนี้ดีกว่าลูกซองแปดนัดผมว่ามันแรงกว่านะที่อัพก็วิด้านบนมีตัวขอแจมหน่อยนะเพื่อนอยู่ตรงไหนเอ่ยด้านล่างหรือเปล่าด้าน <laughs> น่าจะด้านล่างนี่ไงโดดลงมายังไม่เห็นตัวเลยอยู่ไหนกันเดี๋ยวลองเปิดโดรนดูนะขึ้นไปด้านบนก่อนเอาระเบิดไปกินนั่นแหละเอ้าโยนไม่เข้า <laughs> มันอยู่ไหนวะลองเปิดโดรนดูก่อนนะอืมสวยมวยไม่เห็นมันขึ้นวะหรือว่ามันตายระเบิดวะทุกคนมันน่าจะตายระเบิดนะ กระเป๋า กระเป๋าได้แล้วนะกระเป๋าสอง แต่เมื่อกี้นี้เหมือนจะเห็นตัวอยู่ในโดรนตรงเนี้ย ในบ้านหลังเนี้ย ไม่ได้บ้านก็บนป้อมเลยทุกคนมีสองอย่าง เพราะว่ามันขึ้นนะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะลงไปเช็คก่อนนะแป๊บนึง มีตัวหรือเปล่าจ๊ะ ทุกคนเห็นผมเล่นเกมแล้วก็อยากดูนะอืมอยากดู แต่อีกใจหนึ่งก็แบบว่ากูหิวตามอ่ะมึงเล่นเกมไปด้วยแล้วมึงก็คุยไปด้วย มันปลอมหรือเปล่า ไม่มีนะเงียบกิ๊บ เงียบสงัดครับผม โอเคผมจะโหนสลิงไปกันแล้วเนาะผมจะไปด้านบนพีคดีกว่า ไปแล้วกันอะไรวะ โอ้ลิ้นพันกันหมดละ เผ็ดจริงๆเลยผัดกะเพรา จะจะเลิกทำคลิปดีกว่ามั้งทุกคนเลิกทำคลิปเกมดีกว่ามาทำคลิปกินข้าวดีกว่า พอดีน้องผมมาซื้อมานะผมก็เลยแย่งมากินอ่ะ โอเคมาเราจะมาโฟกัสเรื่องเกมแล้วกันเนาะ แถวนี้นี่เงียบเหงามากเลยอะ เผ็ดเหรอ มึงพูดกับกูหน่อยดิเฮีย น้องผมมันไปซื้อผัดกะเพรามาทุกคนคิดดู กินไปกินมาก็เผ็ดอะอุ้ย เหมือนจะเจอตัว มันมาแล้วมันมาแล้ว เสียงเท้า นี่ไง ขึ้นมา เอาไปกินเอาไปกิน หิวคิวเหรอจ๊ะ มันรีบขึ้นมาเลยอะ โอ้โห ของไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะไอ้นี่ แต่ผมได้เก็บเสียงกับมันมาอยู่ทุกคน เดี๋ยวจะตั้งระเบิดติดตั้งไว้ตรงนี้สัก หนึ่งลูก โอเค แต่ปกติเมืองพีคมันจะเดือดนะทำไมลงมาไม่เห็นมีตัวเลย เจอแค่ตัวเดียวเอง สงสัยมันจะยิงเมื่อกี้เนี่ยไอไอคนที่มันตั้งไอ้บอล นี่ไง เดี๋ยวไปดูก่อนมันมีของอะไรหรือเปล่า เอ้าไปไม่ได้ อุ๊ย ใช้เป็น มีดดีกว่า เอาไว้ใช้เวลาท่าจบนะทุกคน <laughs> พลีกพลีกพลีก เงียบเหงามากเลยพลีกเนี่ย โอเค ดูบ้านแอลก่อนมีของเปล่า โอ้โห เตียนลืมเลยอะ สงสัยน่าจะมีตัว โอเคครับทุกคนก็สำหรับชุดนี้ก็จะประมาณนี้เนาะมันก็จะมีประมาณเอ่อ ตรงแขนมันจะมีเป็นไฟอ่ะอุ๊ย ด้านหลังยิงกัน จะขอรีวิวชุดหน่อยก็ไม่ได้แม่รีบจริงๆเลย นี่ขึ้นมาละ อุ้ย โลกจัดตั้งให้ว่าไม่ทันโอ้ โลกโลกยิงปืนยังโลกเลยคิดดู มา ขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่ง มันเป็นสเต็ปที่แบบว่าวิ่งขึ้นแล้วแบบจุกนะทุกคนอันนี้ไปใช้ใช้ได้นะ วิ่งออกห่างจาก ice wall แล้วก็ขึ้นมาหลบอีกมุมหนึ่งนี่ไง ขอหัวหน่อย หัวหน่อยโอ้โหไม่โดน จะเอาว่าเพื่อน จะเอาก็ยิงเรามาถ้าไม่เอาเราจะหนีแล้วนะ เพราะว่าวงเริ่มมาแล้วเพื่อน วงบีบแล้วอะ ถ้าไม่ยิงก็ตายอะ <laughs> ไปดีกว่า <laughs> มันไม่ยิงอะ มันยิงช้ามันไม่ยอมยิง ผัดกะเพราร้านนี้อร่อยว่ะ ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวเผ็ดด้วย เฮ้ยด้านหน้ามีตัว ขอร้านหน่อยได้ไหมอ่ะเออเฮ้ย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  ขอปกคลิปหน่อยขอปกคลิปหน่อย <laughs> แม่ นึกว่าจะไม่ได้ทันแล้วเมื่อกี้นี้ ยังยิงโดนอยู่นะ พอดีเลยได้ได้ปกคลิปแล้ว เดี๋ยวไปตัดลงปกคลิปดีกว่าเฮ้ย ไม่ได้กินพี่หรอกหนู มาตั้งอะไรไว้แท่แร่ขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะโหนสลิงไปบนสะพานดีกว่า ไอ้โดนตรวจจับนี้ก็มีเยอะจริงๆ โอเค ถึงละ เอาจริงๆแล้วผมดักมุมนี้ได้นะทุกคน เผื่อมันจะมีคนแบบ โหนสลิงมาอะไรเงี้ย แต่นี้ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ เผ็ดเหรอ <laughs> เออ อือหือ ทุกคนบอกว่ามันกินข้าวตั้งนานแล้วกินข้าวเกือบจะทั้งเกมแล้วยังยังไม่จบอีก ตัวอยู่ไหนหมดจ๊ะ ไอบอ ไม่ใช่ไอบอไอดอป <laughs> ไม่เห็นมีตัวเลย เฮ้ย มีอยู่มีอยู่ มีไอบออยู่ทุกคน แต่ยังไม่เห็นตัวนะ แต่เห็นไอบอละ ตอนนี้ก็เหลือห้าคนนะครับ เฮ้ยนี่ไง มีตัวเดินมาตรงไอ้เอ้ยไม่ใช่ไอ้ดอป โอ้โหเล็งหัวไม่โดนด้วย เล็งหัวไม่โดนว่ะ มันไม่ล็อกเป้าอ่ะมันอยู่มันอยู่ข้างหลังอ่ะนี่ไงมาละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว จิ้มไปหน่อยจิ้มไปหน่อย เจ็บอยู่นะไอ้หนู เอามาแล้วเอาโดนวงนั่นน่ะ <laughs> โดนวงนะเอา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 โดนวงนั่นน่ะโดนวงนั่นน่ะ เอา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  เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ ตายนั่นน่ะวงบีบนั่นน่ะ อุ้ยไปก่อนดีกว่าทุกคนวงบีบ วงเจ็บวงเจ็บ โอเคมันตายละ เหลือสามตัว โอเค ไม่รอดบอกเลยว่าไม่รอด อืมอืมมีตัว ยิงกูจังเลยวะ มึงไม่คิดจะยิงตัวอื่นบ้างไง เอาไหมล่ะอุ้ยโดนหัวนะ วิ่งลงเขามาเงี้ย มาสิจ๊ะ เจาะไอวอลเลยแล้วพี่เจาะไอวอลเอ้ย ไอ้นี่เหลี่ยมดี อ่ะมึงไปไหนนั่นน่ะ เอ้า ไอ้ควยมันไปไหนมันน่ะเอ้า เจอกูยิงลัดไปสิ <laughs> มึงยิงใครวะ แสดงว่ามันยิงกับ คนฝั่งนู้นนะทุกคน เสียตัวเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะกูก็ต้องรอดไปใต้ล่างนี้ว่ะเพราะว่ามันไม่มีช่องรอดแล้ว เออถึงว่ามันถึงวิ่งมาตรงนี้ อุ้ยนี่ไงไอ้วอลด้านหน้าขอเก็บของก่อนนะเพื่อน ใจเย็น มีตัวหรือเปล่า มันน่าจะไปแล้วว่ะ เออใช่ทุกคนมันน่าจะไปละ เนี่ยไม่มีตัวยิงเลย ไปแล้ว น่าจะไปอยู่ด้านหน้า อุ๊ยนี่ไงนี่ไง ตอดมาแล้วตอดมาแล้วตอดมาแล้ว นี่ไงนี่ไงตอดมาแล้วมันตอดมาแล้ว เล่นปืนอะไรจ๊ะ มันเล่นปืนอะไรกับผมวะ มาสิจ๊ะอืม สเต็ปเชิงหนาเหรออุ้ย โอ้ย ครึ่งหลอดเลยว่ะ โหดไปไหนนี่ มาสิจ๊ะโอ้โหสไนแน่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ขอใช้สมาธิก่อนทุกคนสไนสไนสไนสแนปสแนป โคตรเจ็บเลยยิงโคตรเจ็บเลย มาสิ เชิงหนาแล้วหนู ไอ้นี่มันเชิงหนา เชื่อไหม มันจะวิ่งมาเก็บไอ้ดอก นี่ไงอุ้ยแม่นนะแม่นนะเชิงหนา มันไม่น่าจะเป็น snipe ว่ะทุกคนถ้าเป็น snipe ผมโดนสองไม่น่าจะแตกละน่าจะเป็นปืนพวกแบบ พวกที่มันยิงทีละนัดอะ นี่ไงมันเก็บไอ้ดอกยิงด้วย ได้ปืนอย่างไรจากจากไอ้ดอกมันอะ มาสิจ๊ะ ออกมามึงออกมา ไม่ออกเลยว่ะ ไอ้นี่มันเหลี่ยมดีนะเนี่ย แน่หมุนหมุนหมุน หมุนสักกูเวียนหัวแล้วเนี่ย มาดันเลยแล้วกัน เพื่อให้เป็นการเสียเวลา เอาดันดันดันเอาดันดัน เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ ตอดไปก่อนตอดไปก่อน เอาไหมล่ะอ้าวสเต็ปดีเจาะไอ้บอลไปก่อน อุ๊ยอ้าวอ้าว มามา มามาอุ้ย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  แม่ได้โอกาสยิงมึงยิงเลยเนาะ ไอ้นี่ เหลี่ยมดีจริงๆผมไอ้บอลเหลือลูกสุดท้ายแล้วทุกคน ไอ้บอลหมดละ ผมต้องดันแล้ววะ ไม่ไหวแล้วเนี่ยอุ๊ย ไม่ไหววะ เอาระเบิดยัดก่อน ถ้าไหวก็ไหวอะมา อะโดนเม็ดนึง โอ้โห โอเคไม่เป็นไรทุกคน ที่สองก็ยังดีโอ้โหปาดคอเด็กกูด้วย เออสี่คิวครับทุกคน ได้อยู่ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ตึงจัดนะครับทุกคน โอเคก็สำหรับชุดนี้ก็ร่างแดง ร่างแดงแต่ไม่แรงเลยอะยิงยิงไม่แรง <laughs> โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม